เรื่องผาแดง-นางไอ่ ตำนานแห่งความล่มสลายของประชาธิปไตย ตอนที่ 1 โดยพระอาจารย์สมภพ โชติปัญโญ
ขออำนวยพรสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ความสดชื่นแจ่มใสความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการขอจงบังเกิดมีแด่เพื่อนร่วมชาติร่วมสังคม เพื่อนร่วมพระพุทธศาสนาตลอดทั้งท่านสาธุชนผู้มีความสนใจ ใฝ่ในศีลในธรรมผู้ใฝ่หาความถูกต้องดีงามผู้แสวงหาคุณงามความดีผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศลทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นเวลาที่ท่านทั้งหลายจะได้ฟังการกล่าวธรรมิกถาคือถ้อยคำอันประกอบไปด้วยธรรม อันเป็นคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาแล้วขอให้ท่านทั้งหลายจงตั้งอกตั้งใจฟังกันด้วยดี ด้วยอาการอันสงบ เพื่อจะได้เกิดประโยชน์ในการพูดในการฟังเพื่อจะได้นำไปเป็นข้อคิด ในการปฏิบัติกิจชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองแก่ครอบครัวแก่ประเทศชาติแก่สังคม แก่พระพุทธศาสนา แก่การดำรงอยู่ดำเนินไปในวิถีชีวิตที่ดีงามสืบไป ทั้งชีวิตเดี่ยวชีวิตคู่ชีวิตหมู่ชีวิตสังคม ตลอดทั้งนำไปสู่การพัฒนาประเทศชาติศาสนา สังคมของเราสืบไป คืนเขาแห่ไฟหลวงได้เยอะ ฟุ้งหมู่ไทยกองเสียงเป่าสะในไปหนาบางพองย่อขาฝอนตามทางแอแอนบางพองเสพผาดของดังกล่องคืนดังงมฟังเสียงทมทมหล่นคนไล่เรือทงขับคังแหน่นคนหล่นเหมือนมัว ดู ฟังดูว่ามีทั้งสมณะเจ้าไหลลังไหลมาเดียระดาษว่าสัน แสดงว่าพระสงฆ์พากันไปเล่นบั้งไฟ แต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้เขียนทีหลังอาจจะจริงๆแล้วเนี่ยพระสงฆ์ไม่มีดอกพระสงฆ์ไม่ไปทำเรื่องบงฟงบงไฟไม่ใช่กิจทว่าในทางธรรมวินัย แต่ก็ช่างเถอะนั้นเป็นตำนานความสำคัญจุดไคลแม็กทลิกตรงนี้มันอยู่ที่ความล่มสลายแต่ก่อนหนองหานยังไม่มี เมืองสุวรรณโคมคำ เมืองผาโพงเมืองฟ้าแดดสูงยางเมืองเสียงเฮียนเมืองหง เมืองอะไรต่างๆเหล่านี้ มี แต่หนองหานนั้นเพิ่งจะมีเมื่อการพนันเกิดขึ้นแล้วด้วยการเล่นการพนันแข่งบ้องไฟ จบลงไปนั้นก็มาเกิดการ กินคอร์รัปชัน ทุกครั้งอาตมานั่งรถผ่านไปเห็นผืนน้ำเวิงว้างก็ระลึกถึงเรื่อง ผาแดง-นางไอ่ เรื่องบ้านเมืองล่มจมสลายเพราะการกิน เดี๋ยวนี้การเลือกตั้งกำลังจะมาถึงเรากำลังจะตั้งใจกินกัน คนที่จะเข้าไปกาคะแนนเสียงเลือกตั้งเดี๋ยวนี้ก็กำลังตั้งตารอคอยว่าผู้แทนไหนจะเข้ามาหา จะมาสมัครเบอร์ไหนพรรคไหนเตรียมตัวที่จะกิน น้องหานหล่มเป็นเว้นกระหอกดอนเห็นแก่ปากและทองเมืองบ้านจังลมหลวง งัวคุ้ยเห็นแก่หญ้าเขียวในหน้าแลนเขาใส่ปลาเห็นเบ็ดหุ่มเนี่ยไหวค่อยถ่าสิสวบกิน บัดติดข้อดาวดินเจ็บแสบภายหลังก่อนสิเอาของเขาให้หำห้อนจนแจงเห็นแก่กินเล็กหน่อยสิฆ่าข้อถูกไง คืดให้ไกลและกวงเมืองบ้านแห่งเฮาพี่น้องเอ้ยบทสรุป ในเรื่องผาแดงนางไอ่ สอนให้รู้ว่าเมืองหนองหานล่มถล่มทลายนั่นน่ะ เพราะกินเนื้อกระรอกกระรอกดอนเฮ้กระรอกดอนก็คือกระรอกเผือกนั่นเอง ในนิทานเรื่องนี้ สะท้อนภาพสังคมประชาธิปไตยเดี๋ยวนี้ กำลังจะกินกระรอกเผือกกระรอกดอนกันอีกแล้ว ผู้แทนทุกคน เตรียมตัวขนเงินมาซื้อเสียงเพราะพวกนี้เขาตั้งใจจะกิน แล้วพวกกินแล้วก็เตรียมตัวพบ กับความล่มสลายพังทลายของประเทศชาติบ้านเมืองทั้งตนเองก็จะมีอยู่หรือไม่ ก็จะเหลือแต่ดอนแม่ไม้ดอนแม่ร้างนางไม้ผู้ที่ ไม่ได้ กินเนื้อกระรอกนั่นเอง เพราะว่าในเรื่องนี้ สรุปความไว้ก่อนว่าครั้งแรกก็เกิดมาจากผลประโยชน์ที่มันขัดกัน เหมือนกับการยุบสภาเหมือนกับการ ถูกยึดสภาก็ได้ยุบสภาก็ได้ ทำไมจึงกล่าวคำนี้ขึ้นมา เริ่มเรื่องเราจะปรากฏเห็นว่า มันเกี่ยวกับนาคสองตัว ไอ้นาคสองตัวนี่เป็นพญาใหญ่ปกครองเมืองใหญ่ที่สุดคือเมือง หนองแส ภาษาโบราณว่าหนองกระแสแสนยาน เหมือนกับรัฐบาลแบ่งขั้วกันเหมือนกับนักการเมืองแบ่งขั้วกันแล้วทะเลาะกันแย่งชิงผลประโยชน์กัน เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าที่ หนองกระแสแสนย่านภาษาลาวก็คือหนองแสตะลิฟูทะเลสาบเออไหประเทศจีนเดี๋ยวนี้มณฑลยูนาน คนไทยคนลาวคนไทยอ้ายลาวอยู่ที่นู่นอพยพ มาสู่ที่นี่ และในขณะเดียวกันที่นี่ก็อาจจะวนไปเวียนมา จึงเรื่องนี้เริ่มต้นที่ทะเลาะกัน ในหนองกระแสของผู้มีอำนาจสองคน นิยายเรื่องนี้เราน่าคิดมากเลยว่า มันเป็นเรื่องของ การบ้านการเมืองชัดๆเลย นาคสองตัวเป็นเพื่อนกันเหมือนกับผู้แทน ผูกสัตยาบันกัน เรียกว่า ปฏิญญาณร่วมกันร่วมพรรคเนี่ยร่วมเพื่อนกันกี่พรรคก็จับมือกัน ว่าจะร่วมกันสรรสร้างประเทศชาติบ้านเมืองของเรา ด้วยความจริงจังจริงใจต่อกัน จะไม่มีเรื่องราวใดๆที่จะมาทะเลาะกันแต่เสร็จแล้วผลประโยชน์มันขัดกันนิดเดียวเท่านั้นแหละ เอาเลย แยกขั้วแยกพี่แยกน้องไม่ ดูหน้ากันเลย ครั้งแรกก็ตั้งอกตั้งใจผสาน จิตประสานใจประสานมือประกาศก้องเป็นพันธมิตร มีสัตยาบันต่อกันจะร่วมกันพัฒนาสร้างสรรค์ประเทศชาติบ้านเมืองสังคมแต่เสร็จแล้วก็ต้องหักหลังกันอาฆาตมาตร้ายอิจฉาตาร้อนแย่งชิงอำนาจซึ่งกันและกัน ในที่สุดก็ต้องยุบสภาในที่สุดก็ไม่ถูกยุบก็ถูกยึดทวุ่นวายหนัก เรื่องนี้เริ่มต้นอย่างนี้ในเรื่องผาแดงนางไอ่ อาตมาเป็นเณรน้อยๆท่านอาจารย์ให้ขึ้นไปเบิกโลงก่อนเมื่อเวลาเทศปั๊บ พอญาติโยมกินอาหารเสร็จแล้วทำอะไรเสร็จแล้วก็จะตีกองรวม ภาคอีสานว่าตีกองโฮมยามกลางเว้นหลังบุญผ้าข้าวสากข้าวประดับดินมื้อนี้เทศหยังผาแดงนางไอ่ ก็ขึ้นมาแล้วญาติโยมขึ้นมาอ้าวสามเณรน้อยก็ขึ้นก่อนเบิกโลง แล้วก็เริ่มต้นเลย ก็จะเห็นเรื่องราวได้ชัดว่าทะเลาะกันทันทีเลย บัดนี้จะกล่าวกำหนักไงสองพญาพากันข้องน้องแสนนางปองเป็นเจาะเสือสุดโทเถาพญาหลวงนาคราชอำนาจกวงถนอมตุ่มไผ่พ้น ตนหนึ่งเหียกซื่อสันสุวรรณนาคน้ำกษัตริย์สองก็เป็นสหายหักขอดกันพันสันสองก็พากันสั่งน้องกระแสแสนยานปันเคิงไห้เสมอเถ่าทอกัน นี่ว่าอย่างนี้แต่เราเทศเป็นทำนองสามเณรน้อยๆกำไฟสายสุวรรณนาคจูแปง ผ้าพ่นแผ่นอยู่เสมอสมสางทางขวาไหวสุดโทเป็นไงพร้อมไฟฝ่าพ่นสางปลูกแปลงสองก็หักขอดหมัดเหมือนห่วมเคหัง เหมือนอยู่บ้านเดียวกันเรือนเดียวกัน การข้องคุ้นเซียวสหายหลายสันจึงได้ข้อขอดหมัดไม้ห่วมพระไมตรีเพื่อจะเป็นใจเดียวบ่ทะลอดไล่มาก ต่างให้เป็นสหายแก้วยื่นยาวติดต่อกันแล้วจึงได้ข้อขอดหมั่นสัญญาไว้ต่อกันสัตยาบันต่อกันยังไงยังไงจะพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองบริหารพี่น้องทั้งหลายจะไม่ผิดหวังว่าสั่น แล้วก็สัญญาต่อไปว่าไผผู้เที่ยวสอกขนหาเหยื่อปูปลาเป็นอาหารสู่แนวม่านใดเฮาต้องปันปุ่นให้สหายกินคบคูอย่าสุหวงห่อไหวไผใดให้แบ่งกัน อันหนึ่งย่ามหยากแขนเขินขาดมาถึงอนตายเต็งซอยกันเทหม่างสองผ้ากันสางน้องกระแสแสนยานตุ่มไผ่หน่อยเมืองบาทสำล้านทานเอ๋ย จะทุกข์จะยากจะถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจชี้หน้าด่าขนาดไหนผิดแค่ไหนจงยกมือให้แก่กันเนอะ <laughs> อะไรทำนองนี้เลย <laughs> มันคงจะเป็นอย่างนี้ ในเรื่องนี้ ในที่สุดผลประโยชน์มันขัดกันไม่ลงตัวกัน เรื่องของเรื่องก็คือว่ามีอะไรให้แบ่งกัน สุวรรณนาค นั้นไปหาอาหารวันหนึ่งได้ช้างได้แม่ช้างตัวใหญ่ ก็เอาแบ่งเนื้อช้างเนี่ยมาให้เพื่อนให้พี่ให้น้องกินอร่อยอร่อยโอ้ยอิ่มหนำสำราญ ดีใจเพื่อนเรานี่ดีนะซื่อสัตย์สุจริตเขาได้อะไรก็ให้แก่เรา แต่ส่วนสุโธทนาคนั้นหาอะไรไม่ค่อยได้บอกภาษาภาคอีสานเพิ่นนี่หากินบ่หมานถ้าไปตึกแหกับไพ่ตะของเป่ามาได้กินแต่น้ำเสียว ต่อมาอีก นานมาหน่อย เพื่อนรักเพื่อนเกลอสุวรรณนาคเนี่ย ก็ไปได้เม่นมาตัวหนึ่ง ก็แบ่งเนื้อเม่นไปให้เพื่อน เมื่อเพื่อนได้รับเนื้อเม่นแล้วก็หลากใจว่าเอ๊ะ วันก่อนมันแบ่งเนื้อมาให้เราเนี่ยเป็นหาบหาบกินกันอร่อยอร่อย แต่วันนี้มันให้เรามาหยิบมือเดียว นิดเดียว ดูขนมันสิ ยาวเป็นคืบเป็นศอกสัตว์ตัวนี้ต้องเป็นตัวใหญ่แต่ทำไมให้เรานิดเดียวเอ๊ะเพื่อนเราเนี่ย มันคงจะเห็นว่าเราไม่มีอะไรไปให้มันมันคงจะเอาใจออกห่าง น้อยใจว่าตนเองหาอะไรไม่ได้มีแต่เพื่อนเอามาให้เรา เอาแล้วนะผลประโยชน์แล้วนะ ก็เลยคิดว่า มันไม่ซื่อสัตย์ต่อเราแล้วขนาดขนมันใหญ่ขนาดนี้ตัวมันจะขนาดไหน อย่างนี้มันต้องขนใส่รถ10 ล้อมาให้เป็นตันๆนี่ให้เป็นกิโลเดียวก็ไม่พอ ก็เลยให้คนเนี่ยเอาเนื้อคืนไปส่ง เรื่องของเรื่อง น้อยใจ เพื่อนนั้นก็ไม่สบายใจว่าเอ๊ะเพื่อนเราเนี่ยทำไมหนอ จึงเอาเนื้อมาส่งหรือเขาไม่สบายใจเราเองก็ไม่สบายใจจะต้องไปถามเพื่อน นะถ้าจะพูดเป็นกาบเป็นกรตามคัมภีร์ใบลานที่เขียนไว้แต่ก่อนนั้นมันก็ยาว เมื่อเขาได้ช้างเขาก็แบ่งให้เท่ากันแต่ว่าวันนี้ก็เท่ากันเหมือนกันแต่ว่า เพื่อนไม่เคยเห็นตัวเม่นมันใหญ่แต่ขนแต่ตัวมันเล็ก ส่วนนาคเท้าปันไห้เสียวแพงสุดโทเท้ายินดีส้มซื้นเพราะเพิ่นเห็นตอนศีลสหายไห้สู่กิน พระก็ยินดีแท้เป็นสหายสัตย์ซื่อบ่มีใจหลบเหลียวหาได้สู่กินหลายวันได้สุวรรณพญานาคพระก็ไปขัวดาวดงกวางดังหลังข้าวก่อนได้เมสร้างโตใหญ่มาปัน ตั้งหากกินมันเหลือแสบดีแกงขัวบาดว่าข้าวหลังใดสัตว์หูดูหลาขนใหญ่แท้น้ำเหม็นสื่อมันสัตว์รูสัตว์อยู่ในรู สัตว์หูดูหลาก ขนใหญ่แท้น้ำเหม็นสื่อมัน ตัวมันอยู่ในรูไอตัวเม่นเนี่ย ขนแหลมๆยาวๆก็แบ่งไปให้เพื่อนชื่อมันเป็นเม่นแต่มันขนมันใหญ่แต่ตัวมันเล็ก ปุ่นบันไห้ว่องสาขนายญาติคุมควงได้ยายให้คู่คนก็บ่ครบทั่วถ้วนทุกแห่งเหลือหลายยายพากัน ไปพ่อควรทรงสหายพ่ายผีสุดโทเท้าแล่เห็นดูหลากสหายฝากดอนศีลมาให้ต่างหลังต่างหากดูพอกผลพิษเก่าเข้าหลัง เลยหากสิ่งสร้างเฮาห่อหอมหอมใดปันหน่อยอวดว่าโตหาได้หลายที่ปันหมูกูก็หาบ่ได้